สวัสดีครับ วันนี้ช่องคนชอบเลี้ยงสัตว์ ก็มีข่าวร้ายนะครับ เพราะต้องได้ย้ายที่ด่วนนะครับ เพราะเขาซื้อที่นี่ทำหมู่บ้านจัดสรรแล้วนะครับ พื้นที่หลายร้อยไร่นะครับที่นี่ เขาจะทำหมู่บ้านนะครับคือก็ต้อง ย้ายที่อยู่ใหม่นะครับ อยู่นี่มาเกือบ 20 ปีนะครับ คิดว่าคงไม่ได้ย้ายไปไหน เพราะว่าเจ้าของบ่อเขาเลิกกิจการเลี้ยงปลาที่นี่ ก็เลยเขาเลยขายไป บ้านเราก็จะเหลือแค่หลังเดียวก็ไกลอยู่ครับ เจ้านายเขาก็เลยขายทิ้งไป ไปอยู่ในใกล้ที่ทำงานหน่อย แต่ก็ไม่สามารถเลี้ยงเป็ดไก่ได้นะครับ ก็พากันรื้อหมดแล้วนะครับ ส่วนไก่ที่เลี้ยงไว้ก็ขายไปหมดแล้วนะครับ ในราคาถูกๆนะครับ เป็ดก็ให้ฟรีไปนะครับ ส่วนพวกลูกเจี๊ยบก็ขายไปนะครับ จะเอากลับต่างจังหวัดก็ติดโควิดนะครับ ก็เลยเข้าบ้านไม่ได้ครับ นี่ก็รื้อมา 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ นี่ก็เลยเข้ามาเก็บของนะครับ ก็เลยได้ถ่ายรูปให้ดูนะครับ บรรยากาศที่นี่เหมือนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ่อปลาพื้นที่ 300-400 ไร่นะครับ หาเก็บผักบุ้งเก็บผักกระเฉดเก็บอะไรกินกันนะครับ เหมือนชีวิตอยู่ต่างจังหวัดเลยนะครับ เห็นแต่ร่องรอยของไก่นะครับ หลายคนเขาก็จำเป็นต้องเอาไปทำอาหารนะครับ เพราะว่าไม่มีที่ส่งไปไหน ทีแรกก็ตั้งใจจะเอามาแจกสมาชิกที่ติดตามช่องผม 2,000 กว่าคนเนี่ยครับ แต่ก็ผมก็หาที่ส่งไม่ได้ครับ เพราะไม่เคยส่ง ก็เลยจุดเปลี่ยนนะครับ ถ้าได้กลับไปต่างจังหวัดก็จะเลี้ยงที่ต่างจังหวัดนะครับ เพราะเราก็เริ่มเบื่อตัวเมืองแล้วนะครับ อยากไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดแล้ว ติดที่ว่ายังไม่มีทุนนะครับ คิดไปแล้วก็ใจหายนะครับ เพราะว่าอยู่มานานก็อยู่ๆก็ย้ายไปกระทันหันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะทำคลิปอื่นนะครับ เพราะอย่างตบปลาหรือว่าบางครั้งเขาได้ให้ไปรักษาไก่ให้ก็จะเอาคลิปมาลงให้ดูนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพื่อช่วงนี้ที่ลงไม่ค่อยได้ลงก็เพราะว่าติดปัญหาเรื่องย้ายที่อยู่เนี่ยครับ ดูบรรยากาศครับปลูกกล้วยปลูกมะละกอกำลัง ดกนะครับ ที่เสียดายที่สุดคือลูกไก่ครับ20กว่าตัว ออกมาเป็นตัวผู้เกือบ20ตัวนะครับชุดนี้มีแต่ตัวผู้และดู มีอนาคตทุกตัวเลยครับเพราะว่า มันดุแต่เด็กๆเลยนะครับแต่เล็ก ครับให้ดูบรรยากาศครับนี่เป็นบ้านพักพนักงานนะครับ ที่ใหม่ที่ไปอยู่มันไม่สามารถเลี้ยงไก่ได้นะครับ เขาอาจจะเหม็นนะ ดูบรรยากาศนะครับ ฝนใกล้จะมาแล้วครับ นี่ก็เข้ามา ให้อาหารแมวนะครับก็เลย แวะมา ค่อยเห็นเจ้าตั้งแต่เจ้ามารอบแรกแล้ว ลุงเขาแกล้งครับนึกว่าผีหลอก <laughs> ตอนแรกผมเข้ามามีคนเดียวนะครับ เข้ามาเงียบกริบเลยครับในบ้าน มีรถผมคันเดียวครับ ให้ดูบรรยากาศในภายในบ้านนะครับช่วงย้ายไป คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรมากครับก็ ระบายนะครับเพราะ ซื้อหวยก็ไม่ถูก ดูบรรยากาศนะครับดู เหมือนชีวิตอยู่ต่างจังหวัดเลยนะครับที่ผมอยู่เนี่ยทั้งที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ พื้นที่นี้คงเป็นพื้นที่ที่เดียวนะครับที่ว่า มีบรรยากาศแบบนี้นะครับ แต่ผมอยู่สมุทรปราการนะครับ ที่เหลือก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมหมดแล้วนะครับ นู่นโรงเรียนนานาชาตินะครับ American School นะครับ นี่บ้านแถวนี้ก็กำหนดย้ายภายในสิ้นปีนี้นะครับ เขาไปซื้อกันหมดแล้ว ดูครับพื้นที่ ยาวสุดหูลูกตาเลยครับ ก็แวะเข้ามาถ่ายรูป เก็บบรรยากาศ เก่าๆนะครับ สุขทุกข์อยู่ที่นี่มีครบทุกรสนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆที่ติดตามนะครับ นี่ครับแมวก็เหลือเยอะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ไว้โอกาสหน้า ผมจะนำคลิปมาลงใหม่นะครับ